โลน้อย
จะไปเล่นที่ไหนครับเนี่ยบอกเพื่อนหน่อย
สไลเดอร์
ปูนแห้งก็ยังระวังนะ
ได้แล้ว
ว้าย เบา
สุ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  เอาออน้อยออกไม่ได้ออน้อยออกไม่ได้
โยกมาโยกมา
โลน้อย โลน้อย
จะไปเล่นที่ไหนครับเนี่ยบอกเพื่อนหน่อย
สไลเดอร์
เห็นนายช่างโลนมาเสียดายเนี่ย เอาพี่เขาไปด้วยพี่เขาไปเที่ยวด้วย ใส่ตะกร้าละ ให้พี่เขา ไปเดี๋ยวมืดละไปเล่นตรงนี้ก็ได้เนินๆก็พอเพราะว่า
ไม่มีทราย
ดูข้างหน้าด้วยเดี๋ยวรถมา ปั่นช้าๆรถอะไรเนี่ยมีรถดำ มีรถขุด
พ่อเขาไปแล้วมาก
มีรถ
แม่เขาดับไปตรงนี้
มีห่วงยาง ปูนแห้งก็ยังระวังนะ จอดตรงนี้เหรอ ทิ้งไว้เหรอปั๊บ ตั้งได้ไหม โอเคอยู่แล้ว ว้าย เบาๆ เอาไปสองคันก็พอจะไปหมดเหรอ โอ้
อ้าว
เห็นไหมหล่นแล้ว
ยกไปหน่อย ไม่ไม่ยก ยกไปอ้าวอ้าวหลังอีกคัน ทำได้แค่อย่างเดียว
อ๋อมาไซต์งานนะครับวันนี้ มี Cobecco ด้วยนะ
มาขับคันอื่นต่อ ไม่รู้อ่ะ มันกระดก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 
จามมาตักให้เต็มดำเลยมา ไม่เอาไปดมไม่เอาไปดม ดูในช่างก็ดูในช่าง ช่างเข้ามาแล้ว เห็นก็ยังเห็นไหม
เออมาเลยตรงนี้เนี่ย
มีในช่างเล็กด้วย Cobecco ทำงานหน่อย
ในช่างที่ใส่รถดีกว่า
โอ้ยอย่าไปเทใส่ในช่าง เห็นไหมในช่างเลอะดินหมดเลย ตั้งลงไป
เวนั่งให้ได้นะเบาะเล็กจิ๋วขนาดนี้
ปึ๊บโอเคใส่ในช่างเข้าไปสิ นี่ในช่างเข้าไปขับได้แล้ว
นี่
เห็นไหมในช่างเข้าไปขับได้แล้ว
อืม
หายแม่เช็ดให้
แม่ครับทำอะไร
โอเคปิดประตู ต่อไปข้างนอก ครับนี่ผมใช้ Cobecco
เอาเอา bucket ใหญ่ให้หน่อย
bucket ใหญ่ไม่ได้เอามา ผมใช้ Cobecco
นี่ไง bucket ใหญ่
อ่าให้เซเดี๋ยวให้เซตัก
เอาเดี๋ยวก็สตาร์ทไม่เสียงแย่ฮ่าฮ่า
อ่าช่วยกัน
เครื่องดับตีตาคนขึ้นไม่ได้คนขับรถขึ้นไม่ได้
เต็มไหมยังช่วยกันก่อน เกรดให้เรียบนะเกรดให้เรียบบุรเซเกรดหลุม อืม เรียบไหมครับพี่เซ เกรดให้เรียบ
พ่อเลี้ยงโคมาสุ
อ่าพี่เซเอาสีเหลือง
อันนี้โกเบโก้อามยาวสุดสุ
Cobecco ของผมสิของผม
สุดสุด
Cobecco
ผมโกเบโก้เหมือนกัน
ผมขุดขึ้นมาให้ ผมขุดขึ้นมาให้
ก็ก็เพิ่งซื้อใหม่
ผมขุดขึ้นมาแล้วพี่ Komatsu
Komatsu อ่านไม่ออก ไม่เป็น Komatsu เหมือนกันโกเบโก้
อ่านออกแล้ว นี่ผมขุดให้เป็นบ่อลึกแล้ว อ่าเกรดให้เรียบเลย
เอา ไก่ท้องให้
ให้เซเกรด
ให้ให้ยุงเข้าตาเลยอ่ะ ตึ๊ด
เต็มไหมยัง เต็มแล้ว ช่วยกัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
อายุมาให้เซขับก่อนแล้วยูมาค่อยไปดำลง
เดี๋ยวเราครับ
ไป
เนี่ย พ่อช่วยแกเอา
ไม่แก้แล้ว
แกไม่ได้ใส่
แล้วไป โอ้ในช่าง
เอาเขาแต่ ใช่เจไม่ได้ใส่ช่าง
มามาดำนี่นี่นี่ตรงนี้เป็นหลุมนะ
อ้าว
ตรงนี้เป็นหลุมครับตรงนี้เป็นหลุม
โอ้
ขับเร็วเดี๋ยวค่อยๆดำ โอ้โหนายช่างยังไม่ขับเลย นะเรามาเล่นที่สวนสนุกกันนะครับวันนี้ มามาแม่ไปเทใส่
มา
<laughs> มาถอยออกมาก่อนให้พี่เขาเล่นกัน
ให้เขาเขาไปก่อน
โอ้นายช่างเกี่ยวรถไว้แล้วครับ ช่างเกี่ยวรถไว้ครับ
เดี๋ยว
โอเคอ้าว
มันแดง มันแดงเหมือน
โดนอะไรลูก โดนอะไรครับ
ไม่รู้
อ๋อ
กลับบ้านอาบน้ำเสร็จค่อยไปทายาให้ แม่ค่ะ
ดึงเลยรถติดหลุม
เย้ เอาใครใครเอามาโฟตู
อ อือ รถติดหลุมแล้ว รถติดลม
รถอะไร
ชิชิชิ
รถไถก็มันอยู่นี่
ชิ
เอารถอะไรรถตดตูด
ชิขึ้นจากหลุมได้แล้
อย่าเพิ่งอะดิน
ว ผมคันเหลืองนะ Komatsu
โคมาสุใช่ไหม
Komatsu ใช่
โคมาสุ
ถ้าสีเหลืองโคมัสุ
โกมาสุหรือโกโกโก
ถ้าสีเขียวโกเบโก้
โกโกโก โกเบสีโลของเรา
รถติดหลุมครับรถติดลม
อ้ารถติดฟ้องไปทั้งเลย
<laughs> เอาขึ้นไปด้วยเหรอ
เอ๊ะ
โอ้
ไม่เต็มเลย
เอาขึ้นไปด้วยเลยเหรอครับ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไป
อ่ารอบนี้ให้พี่เซขับให้น้องเซขับอยู่มาไปรอดัมตรงโน้น อ่าบอกน้องบอกน้องดัมดัมดัม
เดี๋ยวรถลงก่อน
อ่าวิธีลงลงยังไงเออโอเค โอ้ ไม่โยนอย่างนี้ไม่
โอ้โหทำไม
ตังกี่บาทนะ
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทหกสิบ
แล้วซื้อได้ไหม
ซื้อได้
โอ้
ซื้อได้ที่ร้านลิงดาว
เราซื้อของมือสองเนาะ ซื้อแต่ของมือสองมาเล่น อ่าช่วยกันช่วยกัน อ่าเกรดเดอร์มาเก็บให้เรียบเลยเห็นไหม
มามาเก็บ
มามาขึ้นดิครับ
ไปทางนี้เอาก็ได้จะได้หนึ่ง อันนี้ของอะไร อ้าวของมันเจเลย
อ่าให้เพื่อนลงด้วย
เฮ้ย
อ่าอยู่มาลงมา
ก่อนลงไป
ถอยหลังขึ้นมาครับโอ้
พอแล้วไปแล้ว พอแล้ว
<laughs>
มาเพื่อน
โอเค
มาเลยครับโอ้เอารถมาลากให้หน่อย
อ่ะปล่อยลงแล้ว ปล่อยลงมาแล้วปล่อยลงมาแล้ว
อืม
อ๋อ โอ้มาตัดหญ้าครับเนี่ย เออมาเก็บเก็บใบไม้เหรอใส่ใบไม้ ฮะ รถเกี่ยวหญ้าได้เหรอได้เหรอ
นี่ไง
โอ้ได้ด้วยเซตักได้ด้วยเหรอ
มันแน่นเห็นไหมเนี่ย
เออของไม้ก็ได้เพราะมันมีนี่ไง มีฟันไงมีฟันตรงบักเก็ต เนี่ยเป็นรถตัดหญ้า
ผมเป็นรถตัดหญ้าอย่างเดียว ผมเป็นรถตัดหญ้าอย่างเดียว
เก็บเศษขยะด้วยเศษใบไม้เนี่ย
ก็ด้วย
โอเค ดูม้าเอามากองไว้ดิม้า เป็นรถกองใบไม้
พ่อช่วยกองหน่อย ขอรถอื่น รถอื่น
น่ะแบ่งกันแบ่งกัน
รถนี้ไม่แรงเหรอแรง
อ๋อไปแล้วไปมืดแล้วลูก bye bye เซหน่อยไป bye bye เซ
ตัดยาไม่หมดเลย
เอ๊
ก็ตัด
เดี๋ยว
โอเค อย่าเพิ่ง
ค่อยๆค่อยๆโยกอ่ะเซไปโยกของเซอยู่มาโยกของอยู่มา
อย่าพ่อรถนะ
แป๊บหนึ่ง
เซไม่ใช่
เห็นไหมรถนั่ง
ไปให้เซก่อน
โอ้ยของเซตกหมดแล้วมาเอาวางไว้เซ
ที่
เอาเขียนเบาๆเขียนเบาๆ
ร้อย
เห็นไหมถ้าแรงมันก็ตก เอาโยกเบาๆทีนี้โยกเบาๆไป นะ รถดำ
คราวนี้ไปร้านบิงดาวบิงดาวตรงนี้
รถดำนั่งรถบรรทุกรถดำเล่นชิงช้า
สุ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  เออโอ้ my god
รถดำก็เล่นชิงช้าเห็นไหม เอากลับบ้านแล้วป่ะ
เซ เดี๋ยวเราไปทางเซ เขาชื่อเซ
ค่อยๆไปนะ
เซใช่ไหม
เอาแล้วกลับได้แล้ว
เซ
กลับได้แล้ว
เซ เซ
โอ้มีไฟถนนเปิดแล้วมะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ